สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
นาวาตรีสุธรรมระหงษ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นางสาวอัญมณีธีรสุทธิรองอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นายกฤษดาสมประสงค์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนได้ร่วมลงนามเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่าง3หน่วยงานในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงทั่วประเทศ ซึ่งเป็นองค์กรชุมชนที่ใช้สหกรณ์เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยชุมชนผู้มีรายได้น้อย ด้วยการมีส่วนร่วมจากองค์กรชุมชนที่ดำเนินโครงการบ้านมั่นคงในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งสหกรณ์ที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของโครงการบ้านมั่นคงรวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการจัดทำระบบบัญชีตามมาตรฐานการบัญชีที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนดเพื่อให้สหกรณ์สามารถบริหารจัดการและดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีธรรมาภิบาลระยะเวลาดำเนินการ3ปีนับตั้งแต่วันที่ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโดยนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์กล่าวว่าในส่วนความร่วมมือของกรมส่งเสริมสหกรณ์จะเป็นหน่วยงานหลักในการถ่ายทอดความรู้ด้านการสหกรณ์เพื่อให้กลุ่มออมทรัพย์มีความพร้อมในการจัดตั้งสหกรณ์ในระดับพื้นที่และส่งเสริมสหกรณ์ตามโครงการบ้านมั่นคง สนับสนุนวิทยาการในการอบรมให้ความรู้ด้านการดำเนินกิจการของสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งสามารถบริหารจัดการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ในชุมชนตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาการดำเนินงานของสหกรณ์ที่มีปัญหาส่งเสริมสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีธรรมาภิบาลมีแผนการปฏิบัติงานร่วมกันภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือที่ชัดเจน
เริ่มต้นนะครับในการจัดตั้งสหกรณ์ในครั้งแรกเนี่ยครับพี่น้องประชาชนจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มออมทรัพย์ก่อนนะครับแล้วก็มีการสะสมเงินกันนะเหมือนลักษณะของการฝึกการทำการรวมกลุ่มแบบไม่เป็นทางการก่อนนะครับเมื่อมีความพร้อมนะครับก็จัดตั้งเป็นสหกรณ์แล้วหลังจากที่เขาอยู่ในชุมชนแล้วเนี่ยครับเราก็มีการส่งเสริมเรื่องอาชีพเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการดูแลสภาพแวดล้อมของชุมชนในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการสร้างรายได้ด้านของความมั่นคงในชีวิตการดูแล นะป้องกันยาเสพติดอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ปัญหาอุปสรรคคือตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็คือพี่น้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำความรู้ต่างๆเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะด้อยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการจัดทำบัญชี ด้วยที่เขาอาจจะไม่มีความรู้ในด้านนี้เราจึงต้องพัฒนาเขาครับ เพื่อที่ให้เขามีความรู้ในการจัดการเรื่องของบัญชีเรื่องของการบริหารจัดการสหกรณ์ครับ
สำหรับพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดแสดงนิทรรศการ การสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง ภายใต้ทีมบ้านมั่นคง สหกรณ์เข้มแข็ง ความเป็นมาของสหกรณ์โครงการบ้านมั่นคง บทบาทกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการขับเคลื่อนสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง ความเข้มแข็งของสหกรณ์ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง สหกรณ์ตัวอย่าง